สวัสดีชาวมีนค่ะดวงความรักประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ คุณได้ 2 ดาบกลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นไพ่4 ดาบนะคะ วันนี้คุณมีนอาจจะต้องตัดสินใจอะไรที่สำคัญนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องราวของชีวิตคุณก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้ แต่เมื่อตัดสินใจแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ดีกว่าเก็บเอาไว้นะคะ มันมีไพ่ definitely no มันก็หมายถึงว่าการที่เราควรจะตัดพลังงานด้าน toxic ด้านลบๆออกจากชีวิตอะนะคะ คือว่าบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ตัดสินใจมันอยู่กับเราไปตลอดนะคะ ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่มันยิ่งจะสร้างความเสียหายมากเท่านั้นจักรวาลเหมือนกับ guideline ว่า ถ้าเรามีความจำเป็นจะต้องตัดสินใจเพื่อจะรักษาอะไรที่มันดีเอาไว้เนี่ยก็ควรที่จะตัดสิ่งที่ไม่ดีทิ้งไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ ตัวเขาได้สี่ดาบก็คือว่าเขาค่อนข้างจะชิลๆนะแฟนคุณในวันนี้อาจจะไม่ได้รับผลกระทบนะคะ จากปัญหาที่มันเกิดขึ้นทางฝั่งคุณเท่าไหร่เขาอาจจะไม่ได้รับรู้อะไรนะคะ มีพลังงาน love yourself first ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกอาจจะอยู่ใครอยู่มันในวันนี้ ตัวคุณอาจจะดีลกับปัญหาอยู่คนเดียวแล้วมีความจำเป็นต้องตัดสินใจ แล้วก็แฟนก็อาจจะไม่ได้รับรู้อะไรนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ อย่างที่บอกว่าอะไรที่มันเป็น toxic เนี่ยนะคะ ตัดเร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ